การสู้รบระหว่างทหารพม่าหรือตัดมาดอและกองกำลังอิสรภาพคะฉิ่นหรือ KIA เมื่อวันที่ 13 เมษายน ต้องทำให้กองทัพพม่าสูญเสียอย่างหนัก รวมถึงการเสียนายทหารระดับผู้บังคับกองพันทหารราบ แม้ว่าการสู้รบครั้งนี้จะใช้ทั้งเครื่องบินรบและระดมยิงปืนใหญ่กดดันทหารคะฉิ่น สื่อในพม่า เมียนมานาวและอิราวดี รายงานตรงกันว่า เมื่อวันที่ 13 เมษายน ทหารจากกองทัพพม่าพยายามบุกเข้ายึดเนินอโลบัม ใกล้ชายแดนจีนในอำเภอโมกองจังหวัดโมยิน ซึ่งเคยเป็นฐานทัพของทหารพม่า แต่ถูกทหารคะฉิ่นบุกยึดเมื่อวันที่ 25 มีนาคม การสู้รบระหว่างทหารพม่าเพื่อยึดเนินแห่งนี้คืนจากทหารคะฉิ่น เริ่มขึ้นตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายน ทหารพม่าเปิดฉากใช้เครื่องบินรบ พร้อมยิงปืนใหญ่โจมตีพื้นที่ ก่อนทหารราบจะเข้าโจมตี แต่กระสุนปืนใหญ่ตกในพื้นที่พลเรือนอาศัยอยู่ ทำให้ชาวบ้านเสียชีวิต 3 คน และบ้านเรือนพังเสียหาย พอรุ่งเช้าวันจันทร์ที่ 12 เมษายน กองทัพพม่าใช้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงทหารราว 600 นายไปเสริมกำลัง ลงยังเมืองพะโมจังหวัดพะโม ซึ่งอยู่ห่างจากจุดปะทะเนินยุทธศาสตร์ราว 60 กิโลเมตร แต่ว่าทหารคะฉิ่นบุกโจมตีด่านตำรวจและด่านทหารที่สะพานทาเปียน ซึ่งอยู่จุดกึ่งกลางระหว่างเมืองพะโม และพื้นที่ปะทะจุดหลักที่เนินอโลบัม ซึ่งทหารคะฉิ่นยึดไว้ และทหารพม่าพยายามบุกยึดคืน นั่นทำให้ทหารคะฉิ่นสามารถตัดเส้นทางการเสริมกำลังของทหารพม่าได้ ยิ่งทำให้กองทัพพม่าต้องเปิดการโจมตีทางอากาศและปืนใหญ่มากยิ่งขึ้น มีรายงานว่าการสู้รบเพื่อยึดเนินอลบัมคืนของทหารพม่าทำให้ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 387 ของกองทัพพม่าเสียชีวิตในการสู้รบเมื่อวันจันทร์ที่ 12 เมษายน และมีรายงานทหารพม่าเสียชีวิตอีกจำนวนมาก แต่ไม่มีการยืนยันตัวเลขที่ชัดเจน อีกทั้งทหารคะฉิ่นจับกุมทหารพม่าไว้อีก 8 นาย นับตั้งแต่กองทัพพม่าที่นำโดยพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายก่อการรัฐประหารเมื่อ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมา และมีการปราบปรามผู้ชุมนุมด้วยอาวุธสงคราม ทำให้ทหารคะฉิ่นตอบโต้ด้วยการโจมตีฐานทหารและด่านตำรวจในหลายเมือง เช่นเมืองพะกัน โมกอง อินจันยาน ไวมอ และโมเมาะ